สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินข้าวกับน้ำพริกปลาทูกันนะครับผมเป็นน้ำพริกมะกอกแล้วก็แกงหน่อไม้นะครับ
ทอดด้วยตัวเบลเลอร์
และวันนี้เราจะต้องแข่งกับฝนอีกหนึ่งวันนะครับตอนนี้ฝนมืดมาแล้วนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรารีบกินเลยนะครับผม
โอเค
ปลาทูตัวใหญ่ๆครับวันนี้ผมได้จ้ำขี้ปลาทู วันนี้ทอดมาร้อนๆเลย ปลาทูตัวใหญ่มาก กินหัวนั่น
สันคอสันคอ
เป็นเด็กก็ห้ามกินเนื้อกินไข่กินนี่
อุ้ยร้อน เอาเด็กต้องกินเนื้อกินไข่สิ มันจะได้แบบเสริมสร้าง พัฒนาการ ร้อน
หาบอกกัน
อุ้ยไข่
ได้แต่ดูอ่ะได้แต่ดู
ได้ดูเลยแบ่ง
ได้แต่ดู <laughs> เอาหัวให้หมดก่อน หัวให้หมดก่อน หัวหมดค่อยมาเอา
อ๋อนี่คือจุดประสงค์ที่เอาหัวให้
ขอชอบนนอยู่นู่นนะคุณผู้ชมแกงหน่อไม้อ่ะ ของผมปลาทูอ่ะ นะ
เด็ดพี่เกมแกงหน่อไม้
อร่อยปะ
อร่อย มันหวานนะน้ำพริกมะกอกมันจะหวานหวาน
หวาน แต่มันค่อนข้างเผ็ด
เผ็ดมาก
เดี๋ยววันหลังอยากกินน้ำพริกเปอร์เลอร์
ไม่เปลือก ไม่กัดแรงนะ
โอ้โหมีแต่ไข่อ่ะไม่มีคลี่ เอาคนละครึ่ง
ต้องอย่างนี้
หมดเลยมีแต่ไข่คุณผู้ชม
เอาไว้ ตรงนี้ตาปลาต้อง กินกับหน่อไม้ ผักละ ชะอม
คุณผู้ชม เนื้อปลาทู แน่นมาก
แน่น
ร้อนๆเลย
ไข่ยังไม่ได้กินเลย
นึกว่ามันจะมีขี้เยอะๆไม่ค่อยมีขี้ตัวใหญ่มีแต่ไข่ ฝั่งนี้ผักต้ม ไม่หลายอย่างคุณผู้ชม ผักปัง แล้วก็ อะไรบ้างนะ ฟักทองอ่อนก็มี มะเขือนี่ล้ำกว่าเลย
เอาลูกเล็กลูกใหญ่มันเหนียว ลูกเล็กกรอบเลย
กรอบดีนะ หวานดี โหใครมารับด้วย
เผ็ดน้ำพริก อันนี้อย่างจี๊ดเลยอ่ะ
ก้างแง่มเนี่ย โดนไปหลายรอบนะก้างแง่มปลาทูอ่ะคุณผู้ชม น้ำพริกเผ็ดมาก แล้วก็อร่อยมาก เนี่ยปลาทู
เนื้อแน่น
มันหวาน
พี่เกมชอบฟักทอง
กินผักต้องกินผักหลายสี สีเขียวสีเหลืองสีแดง ให้ครบ ปุ่นมืดตึ๊บมาปุ่นพายุมาแล้ว
โอ้โหไม่ย้ายตกเลยอ่ะ
ตกก็ดีแล้ววันนี้ อยากให้ตก เพราะว่าผมไปใส่ปุ๋ยทุเรียนมาคุณผู้ชม
เอาปุ๋ยใส่
ตกให้มันปุ๋ยละลายถ้าไม่ตกอ่ะ ปุ๋ยก็จะละลาย
ไม่เป็นเม็ด ช้า
ขึ้นเป็นอากาศ เป็นอากาศ คุณค่าทางปุ๋ยมันก็จะลดลงรู้ไหม
มันระเหยอะนะ
ระเหยเป็นอากาศ ถ้าฝนไม่ตกใส่อ่ะ เราใส่ปุ๋ยเราต้องรดน้ำเลยให้มันซึมลงดินเลย ให้พืชได้ดูดกินเลยถ้าเราทิ้งไว้หลายวันเนี่ย
มันระเหย
ยิ่งนานยิ่งปุ๋ยลดการ ลดแบบลดคุณค่าลง7
คุณภาพ
วันนี้ไม่มีแล้ว
แป๊บเดียวนะ
ถ้าฝนไม่ตกใส่ก็คือไม่ได้ปุ๋ยอะใส่ทิ้งเฉยๆอะ มาแขว้ง
จะอมต้มกินอย่างแรงเลยอะ
ครับผม
ผักบุ้งต้มดีต่อสายตา
ไปเราก็มาเพียงเท่านี้ก่อน ตอนนี้ก็ มืดลงมืดลงคุณผู้ชม มันเหมือนมันรู้เวลา
ต้นเย็น
ตอนเที่ยงไม่ตก
ใช่
พอตั้งแต่บ่าย 3ถึง5 โมงเย็น6 โมง
ลืมละ
ถึงทุ่มอะไรเงี้ยเริ่มตกแล้วคุณผู้ชม มันจะมาตอนเย็นนะสังเกตอะฝนอะ ตอนเช้าไม่ค่อยมี พอเย็นๆมาละบ่าย 3มาละดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ